สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่หงติดปีกเวียดจุติปลดล็อกประตูกู้ชีพสล็อตจอหักดิบโละเคียซ่าหลังโชว์ฟอร์มบ๊วยสวนทางค่าเหนื่อย ที่เมอร์ซีไซด์นะฮะลิเวอร์พูลยังคงเป็นศัตรูที่อันตรายที่สุดของตัวเอง แม้กองทัพหงแดงภายใต้การกุมมือเหงียนของอาร์เนอ สล็อตจะเปิดรังแอนฟิลด์กำราบวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ได้สำเร็จแต่ชัยชนะครั้งนี้กลับเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามโดยเฉพาะปัญหาเรื้อรังในการรับมือกับลูกเซตพีซที่ทำให้แฟนบอลต้องลุ้นระทึกจนวินาทีสุดท้าย อย่างไรก็ตามนะครับสามแต้มสำคัญส่งให้ลิเวอร์พูลทะยานขึ้นสู่ท็อปโฟร์อย่างสง่างามโดยได้ประตูเบิกทางจากไรอัน กราเฟนแบร์กก่อนไฮไลท์สำคัญจะเกิดขึ้นเมื่อฟลอเรนเวียตประสานงานสุดสวยกับฮูโกเอกิติเก้ พังประตูตอกฝาลงช่วงท้ายครึ่งแรก เวียตร่างทองเพชรฆาตหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์เริ่มเฉิดฉายในที่สุดเพลย์เมเกอร์เลือดเบียร์ในวัย ยี่สิบสอง ปีก็สลัดคราบนักเตะฟอร์มตกได้สำเร็จหลังจากแบกความกดดันมหาศาลจากค่าตัวสถิติเกาะอังกฤษหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์ ประตูปลดล็อกในด้านนี้คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดว่าเขากลายเป็นสมบัติอันล้ำค่าของทีมไปแล้ว สถิติสุดโหดของเวียดในเกมดวลวูฟ ชนะการดวลตัวต่อตัวถึง สิบเอ็ด ครั้งนะครับซึ่งสูงที่สุดในสนามเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จถึง แปด ครั้ง รับชีวิตพุ่งทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดนับตั้งแต่ย้ายมาจาก เลเวอร์คูเซ่นมาสู่เมอร์ซี่ไซส์ หมดเวลาเคียซ่าสถิติฟ้องสอบตกเข้าขั้นวิกฤตในขณะที่เวียดกำลังรุ่งโรจน์แต่อนาคตของเฟเดริโกเคียซ่าในถิ่นแอนฟิลด์กลับมืดมนถึงขีดสุดดาวเตะทีมชาติอิตาลีได้รับโอกาสทองลงเล่นเป็นตัวจริงแทนโซบอสไลที่ติดโทษแบนแต่เขากลับปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไปอย่างน่าอนาถ จนสื่อดังอย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคกระหน่ำคะแนนความสามารถเขาเพียงแค่ห้าคะแนนจากคะแนนเต็มสิบซึ่งต่ำที่สุดภายในทีม พาสถิติศูนย์เหรียญของเคียซ่าหกสิบเอ็ดนาทีในสนาม โอกาสยิงศูนย์สร้างสรรค์โอกาสศูนย์ชนะการดวลบนพื้นศูนย์จากการดวลทั้งหมดสามครั้งซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แพ้ราบคาบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สถิตินี้ฟ้องชัดเจนนะครับว่านักเตะค่าเหนื่อย หนึ่งจุดห้า แสนปอนด์ต่อสัปดาห์ไร้ตัวตนในเกมรุกทางฝั่งขวาและขาดความกระตือรือร้นที่จะสู้เพื่อตำแหน่งในยุคของสล็อต ฟันธง เอฟ เอส จี เตรียมเปิดทางขายทิ้งด้วยฟอร์มที่สวนทางกับค่าเหนื่อยนะครับประกอบกับคาลือหนาหูจากอิตาลีและการกลับมาของโมซาลาห์หลังจบศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นรวมถึงการที่สล็อตไว้วางใจใช้งานเจมี่ฟิมปงมากกว่าทำให้สถานการณ์ของเคียซ่าสั่นคลอนอย่างหนักหากลิเวอร์พูลต้องขยับขยายขุมกำลังในตลาดนักเตะรอบหน้าการตัดสินใจขายเคียซ่าออกไปอาจเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพื่อนำเงินไปสมทบทุนคว้าปีกตัวใหม่ที่สดใสและคมกว่าเข้ามาแทนที่ ทะยานท็อปโฟร์หงเฉินวูฟ สองหนึ่ง กูรูซูฮกเอกิริเก้ร่างทองชี้ชั่วโมงนี้ดีกว่าอิซัก แอนฟิลด์เกือบแตกลิเวอร์พูลขยับขึ้นรั้งอันดับที่สี่ของตารางคะแนนได้สำเร็จหลังเปิดบ้านเชือดหมาป่าวูฟแฮมตันไปแบบสุดระทึก สองหนึ่ง เก็บสามแต้มสำคัญแซงหน้าเชลซีเข้าสู่โซนแชมเปี้ยนลีกอย่างเต็มตัว สองนาทีมรณะแกมเฟนแบกเวียดซัดไม่เลี้ยงทำหงแดงโชว์ความเฉียบคมนะครับโรมัดน็อกทีมเยือนสองประตูรวดในเวลาเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีจากผลงานของไรอันแกมเฟนแบกและประตูแรกในสีเสื้อแดงเพลิงของฟลอเรนเวียตแม้ช่วงครึ่งหลังจะโดนวูฟตีไข่แตกจากซานติโกบูเอโนแต่อาร์เนอร์สล็อตยังคุมสถานการณ์ไว้ได้จนสิ้นเสียงนกหวีดมอริสันฟันธงเอดิเก้คือดิวแห่งปี แม้ไม่มีชื่อบนสกอร์บอร์ดนะครับแต่ฮุโกเอกิติเก้คือแข้งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในชั่วโมงนี้จากจังหวะกระชากบอลครึ่งสนามก่อนถวายพานให้กับเวียดยิงประตูทำให้ คลิวตันมอริสันกูรูชื่อดังจากสกายสปอร์ตถึงกับอุทานกลางรายการ เอกิติเก้นี่มันมหัศจรรย์ชัดๆเขาเล่นแบบไร้ความกลัวมีทั้งทักษะและความสนุกนาทีนี้ต้องให้อเล็กซานเดอร์อิซักฟิตเต็มถังผมก็ยังเลือกเอกิติเก้เป็นเบอร์เก้าตัวจริงเลย สถิติสุดโหดของเอกิติเก้ ลงสนามทั้งหมดยี่สิบห้านัดซัดไปสิบเอ็ดประตูกับอีกสองแอสซิสต์ สล็อตเผยความลับปั้นดินให้เป็นดาว สล็อตเปิดเผยว่ายอมรับว่าความเก่งกาจของเอติเก้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่เกิดจากการเคี่ยวเข็ญอย่างหนักในโรงยิมเขาทำงานหนักมากเพื่อให้ฟิตถึงระดับนี้แม้บางครั้งเขาจะไม่ได้ทำมันด้วยรอยยิ้มแต่เขาก็ยอมทำตามที่ผมโน้มน้าว สล็อตกล่าวพร้อมรอยยิ้มผมบอกเขาเสมอว่าถ้าคุณช่วยเกมรับในลูกตั้งเตะดีๆพลังงานนั้นจะส่งผลให้คุณยิงประตูได้ง่ายขึ้นที่อีกฝั่งของสนาม สถานการณ์ต่อไปนะครับลิเวอร์พูลพร้อมลุยโปรแกรมชุกโดยสล็อตยืนยันว่ายังมีฟาเดริโกเกียซ่าที่พร้อม standby ในบทบาทหน้าเป้าหากสตาร์ชาวฝรั่งเศสเริ่มมีอาการล้านะฮะ ด่วนนิวหลุยส์ดิอาร์ตลิเวอร์พูลเดินเครื่องล่าตัวคาริมอเดเยมี่แนวรุกที่ใครก็หยุดไม่อยู่เดเน็กดิอาร์ตลิเวอร์พูลเปิดฉากล่าตัวคาริมอเดเยมี่แล้วนะครับอาวุธหนักสิบเจ็ดล้านปอนด์หวังเขย่าบัลลังก์พรีเมียร์ลีกที่เมอร์ซีไซด์นะครับแม้ชัยชนะเหนือวูฟแฮมตันจะช่วยให้หงแดงเก็บสามแต้มสำคัญแต่สัญญาณอันตรายในเกมรุก ที่เริ่มจืดจางในช่วงครึ่งหลังทำให้อาร์เนอร์สล็อตและบอร์ดบริหาร เอฟ เอส จี อยู่เฉยไม่ได้ล่าสุดมีรายงานว่าลิเวอร์พูลเตรียมเดินเครื่องไล่ล่าตัวคาริมอาเดเยมี่ปีกความเร็วแสงของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาเติมเต็มช่องว่างที่ขาดหายไป ปฏิบัติการเสียบแทนลุยดิอาร์ตนับตั้งแต่ปล่อยลุยดิอาร์ตไปกับไบเยิร์นมิวนิกด้วยค่าตัว หกสิ สิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลยังคงมีรูโวขนาดใหญ่ทางกราบซ้ายทีมขาดนักเตะประเภทลักเลื้อยที่สร้างความโกลาหลให้กับแนวรับคู่แข่งหลังพลาดหวังจากอองตวนเซมิโยที่สอแววซบตารางคู่แข่งอย่างแมนซิตี้ทำให้ริชาร์ดฮิลผู้ในการกีฬาหงแดงเบนเป้าไปที่เสือเหลืองทันทีโดยมีรายงานว่าลิเวอร์พูลโยนหินถามทางด้วยข้อเสนอเบื้องต้น ยี่สิบ ล้านยูโรหรือราว สิบเจ็ด ล้านปอนด์หวังสอยเพชรเป็นงานรายนี้ก็สู่ถิ่นแอนฟิลด์ ทำไมต้องเป็นอาเดเยมี่ตัวแทนลุยดิอาร์ตหรือทายาทซาลา ในวัยเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีนะครับอาเดเยมี่ไม่ได้มีแค่ความเร็วแต่เขาคืออาวุธร้ายในการสวนกลับที่หาตัวจับได้ยากนิยามสั้นๆคือจากปากนักวิจารณ์นักวิเคราะห์ถึงดาวเตะรายนี้สิ่งที่ทำให้แฟนหงแดงต้องตื่นเต้นความสารพัดประโยชน์เขาเล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุกหน้าเป้าปีกซ้ายปีกขวาสถิติระดับปีศาจการจบสกอร์ซึ่งไม่รวมจุดโทษโดยติดท็อป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของยุโรปจิ๊กซอว์ที่ใช่มีสไตล์การเล่นที่ถอดแบบมาจากลุยดิอาร์ตแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ด้วยความที่เป็นนักเตะถนัดซ้ายเขาจึงมีศักยภาพที่ก้าวขึ้นมาเป็นทายาทของโมซาลาห์ในระยะยาวได้อีกด้วยเจาะสถิติสุดโหดของอาเดเยมี่หน้าเป้าลงเล่น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เกมซัดไป หกสิบแปด ประตูกับ สามสิบห้า แอสซิสต์ริมเส้นซ้ายขวาลงเล่น หนึ่งร้อยเก้า นัดซัดไป ยี่สิบเก้า ประตูกับอีก ยี่สิบสอง แอสซิสต์ แม้ตัวเลข สิบเจ็ด ล้านปอนด์อาจจะเป็นเพียงแค่การลงเชิงกับดอร์ทมุนด์แต่ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลกำลังวางหมากครั้งใหญ่เพื่อก้าวสู่ยุคใหม่ที่ดุดันกว่าเดิมมกราคมนี้แฟนบอลหงแดงต้องจับตาเพราะกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จของอาร์เนอ สล็อตอาจชื่อคาริม อาเดเยมี่ รอยร้าวที่ยังไม่จางโอเว่นเปิดใจยังไร้บทสนทนากับเชียเรอร์แม้ความบาดหมางจะผ่านมานานแล้ว ไมเคิลโอเว่นนะครับอดีตดาวยิงระดับตำนานออกมาเปิดเผยว่าเขายังคงไม่พูดคุยกับอดีตเพื่อนร่วมทีมเก่าอย่างอาลันเชียเลอร์หลังจากที่มีประเด็นขัดแย้งกันอย่างรุนแรงมาหลายปี โอเว่นในวัย สี่สิบหก ปีนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดที่วงการฟุตบอลเคยมีมาโดยก็ฝากผลงานการทำประตูไปถึง สองร้อยยี่สิบสอง ลูกจากการลงสนาม สี่ร้อยแปดสิบสอง นัดให้กับสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างลิเวอร์พูล เรอัลมาดริด นิวคาสเซิล และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า ชนวนเหตุของสงครามน้ำลายระหว่างสองตำนานทีมชาติอังกฤษปะทุขึ้นเมื่อโอเว่นตีพิมพ์หนังสืออัดชีวประวัติที่ชื่อ Reboot ซึ่งเนื้อหาภายในได้พาดพิงถึงช่วงเวลาที่ทั้งคู่ร่วมงานกันที่นิวคาสเซิลในปี สองพันเก้า สมัยที่เชียเรอร์เข้ามารับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมชั่วคราว ในหนังสือเล่มดังกล่าวนะครับโอเว่นอ้างว่าเชียเรอร์พยายามโยนความผิดให้เขาว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทัพเสือกระดงตกชั้นทั้งทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเชียเรอร์คุมทีมชนะเพียงแค่เกมเดียวจาก แปด นัด ซึ่งหลังจากจบฤดูกาลนั้นโอเว่นก็ได้ย้ายไปร่วมทีมแมนยูแบบไร้ค่าตัว โอเว่นระบุในหนังสือว่าเขาเชียเลอร์ถูกดึงเข้ามาในฐานะวีรบุรุษเป็นเด็กท้องถิ่นผู้กอบกู้เดียมมันน่าจะเป็นเรื่องราวที่จบสวยแต่เขาล้มเหลวนิวคาสเซิลตกชั้นและบางทีแทนที่จะพิจารณาความผิดพลาดของตัวเองมันคงง่ายกว่าที่จะโทษว่าเป็นความผิดของไมเคิลโอเว่น แน่นอนว่าเชียเลอร์ไม่รอช้าที่จะตอบโต้เขาโพสต์คลิปวิดีโอที่โอเว่นเคยพูดเอาไว้ว่าผมเกลียดช่วงเวลา หก เจ็ด ปีหลังผมแทบจะรอแขวนสตั๊ดไม่ไหวโดยเชียเรอร์สวนกลับด้วยแคปชั่นเจ็บแสบว่าใช่ไมเคิลพวกเราก็คิดเหมือนกันโดยเฉพาะตอนที่นายรับค่าเหนื่อย หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ฝั่งเบบี้โกก็ไม่ยอมจบง่ายๆเขาโต้กลับทันควันโดยตั้งคำถามถึงความจงรักภักดีของเชียเลอร์ที่มีต่อสโมสร ไม่แน่ใจว่านายจะจงรักภักดีกับนิวคาสเซิลจริงอย่างที่สร้างภาพไว้นะเพื่อน ผมจำได้แม่นว่านายเกือบที่จะเซ็นสัญญาย้ายไปลิเวอร์พูลอยู่มารอมมารอหลังจากที่เซอร์บ๊อบบี้ร็อบสันจับนายนั่งสำรองตอนนั้นนายพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะย้ายออก สถานการณ์ล่าสุดนะครับจับมือแต่ไม่มองหน้า เมื่อเร็วๆนี้โอเว่นได้อัปเดตสถานะความสัมพันธ์ของเขากับเชียเลอร์ผ่านทางสื่อมินเตเตสปอร์ตว่าเวลาที่ผมเจอเชียเลอร์ผมจะจับมือเขาและเขาก็จับมือผมแต่เราไม่มีบทสนทนาใดๆต่อกันเอาจริงๆเราแค่ต่างคนต่างอยู่ลึกๆแล้วผมชอบเขานะแต่เขาทำพลาดมหันต์ที่พูดจาแบบนั้นออกมาสรุปประเด็นสำคัญนะครับคู่กรณีไมเคิลโอเว่นกับอลันเชียเลอร์สาเหตุการตกชั้นของนิวคาสเซิลในปี สองพันเก้า และหนังสือของไมเคิลโอเว่นปี สองพันสิบเก้า สถานะปัจจุบันทักทายตามมารยาททางสังคมแต่ความสัมพันธ์ส่วนตัวยังไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ